พี่น้องชาวโคราชที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้ผมหมอวรงค์เบอร์ 21 มาแล้วครับพี่น้องครับขอมารายงานตัวกับพี่น้องชาวโคราชวันนี้พรรคไทยภักดีตั้งใจมาจัดปราศัยที่โคราชเป็นพื้นที่แห่งแรกในจังหวัดภาคอีสานเพราะเรารับทราบว่าแผ่นดินนี้คือแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ของย่าโมและถือว่าเป็นประตูสู่อีสานทั้งหมดการที่ผมมาพูดคุยกับพี่น้องตำแหน่งนี้ มันคือตำแหน่งปากประตูเมื่อทุกอย่างผ่านปากประตูไปแล้วมันจะไหลลินไปในพื้นที่ต่างๆทั่วภาคอีสานดังนั้นการพูดคุยกับพี่น้องชาวโคราชในวันนี้ผมเชื่อว่าจะไหลลินไปยังพี่น้องชาวอีสานทั้งแผ่นดินครับพี่น้องครับ ผม พรรคไทยภักดี เราจรยุทธ์ในพื้นที่อีสานมาเป็นปีแล้วเฉพาะโคราชผมมาหลายรอบผมไปเกือบทุกพื้นที่ ในจังหวัดภาคอีสานในช่วง1 ปีที่ผ่านมาการที่ผมได้ไปลงไปคลุกคลีได้ไปเรียนรู้ไปปราศัยในคอกงัวที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปเรียนศึกษาโครงการน้ำของอาจารย์ทองในหลายๆพื้นที่ จนกระทั่งผมได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าไทยภักดีมีวิธีการที่ยั่งยืนจะนำไปสู่การปลดหนี้ให้กับพี่น้องชาวอีสานครับพี่น้องครับ วันนี้ ระบบไฟฟ้าของประเทศถูกครอบงำจากทุนใหญ่ เข้ามาครอบงำ ทำให้ผลิตไฟฟ้ามากเกินความจำเป็นและสำรองไฟฟ้ามากเกินความจำเป็นและที่สำคัญที่สุดก็คือต้นทุนการผลิตต่อหน่วยที่ใช้แก๊สธรรมชาติ เราถือว่าเป็นแก๊สสกปรก วันนี้ไทยภักดีจะเปลี่ยนระบบไฟฟ้าสกปรกหรือแก๊สธรรมชาติที่เรียกว่าแก๊สสกปรกมาเป็นแก๊สสะอาดหรือเรียกว่าพลังงานสะอาดโดยใช้พืชที่ชื่อว่าเนเปียครับพี่น้องเราจะทำไฟฟ้าเพียงหน่วยละ 2.50 บาทแก่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศครับพี่น้องครับภายใต้โครงการนี้พี่น้องได้ไฟฟ้าราคาถูกเหลือหน่วยละ 2.50 บาทพี่น้องยังได้แก๊สหุงต้มราคาถูกอีกต่างหากไทยภักดีจะทำแก๊สหุงต้มบรรจุถังเหลือเพียงถังละ225 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับและยิ่งพี่น้องเกษตรกรที่ต้องใช้ปุ๋ยยูเรียวันนี้ปุ๋ยยูเรียแถวบ้านเราแถวนี้ก็อย่างน้อย 1,300 1,400 แต่ไทยภักดีจะทำปุ๋ยยูเรียให้กับพี่น้องเกษตรกรและเป็นปุ๋ยชีวภาพเพียงกระสอบละ750 บาทเท่านั้นครับพี่น้องครับวันนี้ต้องบอกลูกหลานชาวย่าโม พี่น้องที่รักทุกท่านว่า ขณะนี้กำลังเกิดอันตรายต่อแผ่นดินนี้ครับพี่น้อง มันมีกระบวนการที่จะแก้ไขมาตรา 112 บางครั้งก็จะยกเลิกมาตรา 112 โดยอ้างเรื่องสิทธิเสรีภาพผมถือว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินย่าโมที่ช่วยปกป้องสถาบันชาติมาตั้งแต่อดีตวันนี้จึงเชิญชวนพี่น้องชาวโคราชที่รักทุกท่านมาร่วมมือกับพรรคไทยภักดีในการปกป้องแผ่นดินครับพี่น้องครับ ผมไม่ได้เชิญชวนพี่น้องไปชุมนุมประท้วงผมไม่ได้เชิญชวนพี่น้องไปใช้อาวุธต่อสู้แต่เชิญชวนพี่น้องใช้ปากกาเข้าคูหากาพรรคไทยภักดีหมายเลข21เท่านั้นครับพี่น้องครับวันนี้เชิญชวนพี่น้องชาวโคราช มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์พี่น้องเอ้ย มาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์เอ้ย มาร่วมกันล้มบ้านใหญ่ล้มช้างล้มบ้านใหญ่ล้มช้างในแผ่นดินโคราชครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดกิจกรรมดีๆ ของพวกเราไทยภักดี